จะรีวิวมีดให้เห็นกัน ที่ได้รีวิวเราได้เห็นตามเฟซ ที่ว่าฟันตะปูแล้วตะปูมันขาด เป็นเหล็กที่ทำจากกัน เป็นมีดที่ทำจากเหล็กรางรถไฟเยอรมันว่างั้นนะลองดูนะครับ ยังไม่ขาด นะ ยังไม่ขาด ลองอีกที นะ ไหนวะหล่นหายเฮ้ย ยังไม่หายยังไม่หาย วางนี้ก่อนนะ วางนี้ก่อน เอา มันค่อยไปหรือไงนะ เอาอีกที ขาดกระเด็นเลย หายไปเลย มีดไม่มีการเสียจริงๆด้วยนะ คมมีดไม่มีการเสียจริงๆด้วย ยืนยันโอเค